สวัสดีปีใหม่ไทยครับพ่อแม่ไอ้น้องทุกคู่ทุกคน มาอีกแล้วครับลุงอืดอาดพันล้านมาอีกแล้ววันนี้มาพอกันวันที่สิบสามเมษายนครับเป็นมื้อสงกรานต์ก็มี ดินแปลงงามๆมาฝากมาตอนคือเก่าครับ อ่ะ ช่วงนี้โดนๆจะได้มา จะได้มาพอกัน มื้อนี้ก็สิพามาอยู่นี่ละอยู่ใกล้ๆหน้าข่อยนี่ละนี่ ทางหลังนี่หน้าข่อยนี่ อยู่ตรงข้ามกันอยู่คนละฝากทางกัน แปลงในพื้นที่ อยู่บ้านโนนขมิ้นตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับพื้นที่แปดไร่กับหาตารางวา เพิ่นที่ขายไร่ละหนึ่งแสนบาทครับมีไฟฟ้าแล้ว อยู่ ติดทางติดทางหน่อยนึงแล้วก็ ติดกับคลองส่งน้ำ ไปไปเบิ่งแปลงกันครับ เอกสารสิทธิ์ครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนอสสี่จอแล้ว แต่ว่าติดจำนองอยู่ธกสครับ เป็นโฉนดสองใบ เป็นโฉนดครุฑแดงนอสสี่จอครับแต่ว่าติดจำนองอยู่ธกส เลขที่โฉนด สี่แปดสามห้าอำเภอพังโคนสกลนครนี่นะครับ ตรงเบื้องด้านหลังครับนี่รูปแปลง รูปแปลง มันสิติดทางอยู่มองนี่ครับนี่ติดทางมองน้อยๆนี่เด้อนี่ แล้วก็ยาวลงมาพี่ แล้วก็แปลงที่สองก็มาต่อกันมองนี่ครับนี่ ทางเขาแปลงเฮามีมีสองทางครับนี่ มีทางเขาแปลงมานี่ ก็มองนี่เป็นทางสาธารณะครับนี่มองนี่เป็นทางสาธารณะเข้ามาแปลงของเฮานี่แปลงของเฮาคือแปลงนี้ มันสิบ่ติดมันสิบ่ติดกับทางเลยสิมีทางเขาแปลง ถ้าเขาแปลงเขาได้สองทาง แปลงนี้ นี่ครับแปลงนี้พื้นที่ หาไร่สามงานกับสามสิบตารางวา อันนี้เป็นแปลงแรกครับ แปลงที่สอง แปลงที่สองเลขที่โฉนดโฉนดสามหนึ่งสามหนึ่งหก อำเภอพังโคนสกลนครครับ แปลงนี้ สองไร่กับเจ็ดสิบห้าตารางวาแปลงนี้ นี่รูปแปลงรูปสี่เหลี่ยม โฉนดสองใบแต่ว่าที่ดินเป็นที่ดินแปลงเดียวกันครับ นี่สองไร่เจ็ดสิบห้าตารางวา รวมแล้วเป็นแปดไร่กับห้าตารางวาครับ ครับไกลจากบ้านโนนขมิ้นขึ้นมานี่ประมาณกิโลเดียวครับ นี่ตรงข้ามก็เป็นแม่นที่ดินของผมนี่ กระทั่งเขาแปลงของเฮาสิเป็น สิกว้างประมาณอยู่ จักยี่สิบเมตรครับด้านทางเทิงด้านทางที่เหนือนี่ เป็นทางเขาแปลง เป็นติดกับมาทางเลย ประมาณยี่สิบเมตร แล้วก็มองนี่ก็สิเป็นสระ มองทิศเหนือสุดนี่สิเป็นสระครับนี่ มันขุดสระน้อยๆไว้ อันนี้คือด้านทิศที่เหนือครับ นี่ตัวนี้ทางเขาแปลง เขตแดนกัด เรื่องเบิ่งเขตแดนเนาะ แล้วเขตนี่ก็ บ่ได้เอาแนวมากลหา แล้วเขียนเพิ่นก็ว่าอยู่นี่เลยอยู่ต้นยูคานี่เลยนี่ ต้นยูคาลิปตัสนี่เลยนี่ไปหัวนี่ นี่ซื้อเข้าไปหัวนี่ ทางขวามือนี่เป็นสระหน่อยนึงนี่บ่แม่นของเฮาเลยครับเด้อนี่ นี่เป็นแปลงข้างเคียงนี่สระหน่อยนี่ สระใหญ่เติบตัวนี้ ของเฮาเริ่มจากต้นยูคานี่ มาทางนี้ เดี๋ยวพอออกมาทาง ออกมาทางที่เหนือกัน นี่คือแปลงของเรา เป็นทางเข้าไปประมาณจักห้าเมตร แล้วก็ที่เหลือมานี่ สิบกว่าเมตรก็จะเป็นสระ แปลงของเราก็จะมาสุดนี่แหละครับนี่ มาสุดกับสระนี่ละ อันนี้อันนี้ทางเขาหน้าเพิ่นนี่ นี่ อันนี้บ่แม่นของเฮาเลยนะครับนี่ของเฮามาสุดป่านี่สุดภูสระนี่ แถวๆนี้ก็มีพี่น้องอยู่ประจำนะครับ ผมก็นอนหน้าประจำนี่ละ หน้าพี่หน้าน้องกันนี่ละเพิ่นก็นอนอยู่กับหน้าประจำ อันนี้คือด้านที่ที่เหนือครับนี่ ด้านที่เหนือนี่ติดกับทาง ทางตัวนี้จะเป็นสาธารณะหรือบ่ แต่ว่าเป็นทางเขาหน้าเพิ่น ทางที่ทิศใต้นี่ยาวตลอด ตลอดเขตแดนเลยนะครับ มันสิติดกับคลองส่งน้ำ คลองส่งน้ำสูบด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ อยากเอาน้ำหนึ่งง่ายเลย แปลงของเรานี่ มีประตูน้ำห้าประตูครับ อยากเอาลงหมองได้ก็ได้ อยากเปิดลงหมองได้ก็ได้นี่ครับ คลองส่งน้ำที่สูงกว่าที่ของเรา เอาลงง่ายๆเลย เป็นนี่ก็เป็นจุดเด่นของของแปลงของเฮาเลยครับคือเอาน้ำง่าย จุดด้อยแปลงของเฮาก็คือมันบ่ติดทาง มันบ่ติดทางหลาย มันติด ติดทางทางเทิงนี่ยี่สิบเมตร แล้วก็มี ทางสาธารณะเข้ามาอีก แบบว่ามันบ่ติดกับทางเลยนะ เขาเข้ามาจากหนทางนะครับเข้ามาจากที่เหนือ เข้ามาก็สิมีเฮือน เฮือนนี่เพิ่นบ่ให้เด้อเพิ่นว่า เฮือนนี่เพิ่นสิเอาออกเพิ่นขายแต่ทีเพิ่นว่า เข้ามานี่ก็สิมีสระอีกหน่วยหนึ่งครับนี่ สระหน่วยบ่ใหญ่ดอกกว้างประมาณจัก เจ็ดแปดเมตรยาวประมาณยี่สิบเมตรนี่ล่ะนี่ เขตแดนทางนี้ก็บ่กว้างครับ กว้างกว้างนี่ประมาณจัก จักยี่สิบเมตรคือกันนี่ด้านทางที่เหนือนี่ มันก็สิยาวลงไปทางทิศใต้ มันสิกว้างไปเรื่อยๆบัดนี้ นอกจากมี น้ำคลองแล้วเพิ่นก็เจาะน้ำบาดาลไว้ครับนี่ เจาะบ่อบาดาลไว้มีเสมือดแล้วเสมือดเพิ่นก็บ่ให้เด้อเพิ่นว่าให้แต่บ่อมันซื้อเสมือดเอาใหม่เพิ่นว่า เพิ่นบ่มีเวลา มาดูแลมันก็เลยหกนะ แต่มาปรับปรุงมาดูแลเอานี่ก็ แปลนดีครับมันก็เป็นตะยุยดอก นี่เจ้าของเพิ่นมีหลายแปลง เพิ่นก็เลยอยากขาย นี่ละคือคลองส่งน้ำ คลองสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าครับ ถ้าเราอยากได้น้ำเราก็ไปสั่งเลย ชั่วโมงละ ต้องได้ซื้อนะครับต้องได้ซื้อน้ำชั่วโมงละห้าเอ้ยชั่วโมงละเก้าสิบบาทครับ นี่เป็นทางเข้ามาจากด้านทางทิศเหนือครับนี่ หน้าก็สิเป็นสระ แล้วก็สิเป็น ไร่นาบาทนี้ นี่ลงไปไร่นานี่ก็คือเป็นของเฮาเบิดเลยครับนี่ พูนละไปเกือบฮอดมองกัน เห็นเฮือนหลัง สีขาวๆพูนละ ก็ข้างขวามือนี่ จากหัวไปนี่เป็นแปลงขางเคียงนะครับนี่ แปลงขางเคียงที่มันนั่น ที่มันติดกับหนทางครับ นี่ออกไปหาทางประมาณสี่สิบเมตรครับ ใกล้ๆนี่ละออกไปหาทางนี่ ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่เดี๋ยวไปทางก็ออกได้สองทาง ออกของเฮาก็ได้ทางที่เหนือ สิออกทางสาธารณะก็ได้มันมีทางสาธารณะออกไปอีก ดินแปลงนี่ เหมาะกับเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ครับเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ได้ แบ่งโซนปลูกต้นไม้เนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาเฮ็ดปลูกเรือนก็ได้ เพราะว่าไฟก็มี น้ำก็มีแล้ว ทางก็ใกล้ๆออกก็เข้าออกสะดวกสบาย แปดไร่เพิ่นสิขายไร่ละแสนเป็นแปดแสนครับ น้ำไฟพร้อม ทั้งน้ำใช้ ทั้งน้ำ ทั้งน้ำเฮ็ดการเกษตรทั้งน้ำใช้นะครับ อย่าไปถึงสูงที่มีป่าไม้นี่ก็คือคลองส่งน้ำนะ <coughs> แล้วมาทางใต้มันก็สิกว้างไปเรื่อยๆครับ เป็นสิใหญ่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทางเขา <coughs> ทางที่สองครับนี่ นี่ครับทางเขามาจากกัน <coughs> ทางเส้นหลักครับเป็นทางสาธารณะนะครับแปลงมองนี่นะ เขามาหาแปลงเขาประมาณสี่สิบเมตรนี่ครับนี่ เขามาหาแปลงเขาง่ายๆเลย แล้วก็ มันจะเป็นทางสาธารณะนี่ครับ เราเลาะข้างไปเลยนี่มันจะเป็นทางสาธารณะ เข้าไปสุดไปเลย แปดไร่นี่มีโฉนดสองใบครับถือว่าเป็นดินที่เหมาะอีกแปลงหนึ่งครับ หากท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเด้อ สอบถามรายละเอียดมา <coughs> เออลืมครับลืมลืม บัดนี้รีวิวโดนละลืม เรื่องค่าใช้จ่ายครับเพิ่นว่าออกคนละเครื่องเพิ่นว่า ค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ออกคนละเครื่อง เอาเอาคันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ที่เบอร์ลุงอืดอาดพันล้านนี่แหละครับ ศูนย์แปดแปดสามสามสองสองศูนย์ห้าสาม บันทึกเบอร์ผมก็ไล่สิขึ้นดอกไล่ลุงอาดนั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งหยังกัด ติดต่อมาทางไล่ก็ได้ครับ ยินดีให้รายละเอียดทุกทุกอย่างครับ เอาสำหรับ ปีใหม่ไทยมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของลุงอืดอาดทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนา อยากได้เงินให้เงินไหลกองอยากได้ทองให้ทองไหลมาให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี รวยแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนลุงอืดอาดในเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผม